จากที่วัวมาเรื่องของช้าง ช้างตัวนี้มันบาดเจ็บเพิ่งจะหายดีนะฮะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลมันอยู่ก็กำลังป้อนอาหารให้มันกินอยู่แต่อยู่ๆมันหนีออกมาและเข้ามาในชุมชนแบบนี้ครับ
ทางนี้มันจะมุ่งไปไหนนะตอนนี้มันกำลังทางไปทางสะพาน
นี่ฮะเดินข้ามถนนมาเลยคนก็แตกตื่นตกใจโอ้ยช้างตัวใหญ่มาก
ตัวเบ้อเร่ออะ
เออมันชื่อว่าเจ้าหงทองครับหรือว่าพลายหงทอง
อ๋อ โอ้โฮ
เออเป็นช้างของเขตพื้นที่อำเภอบ่อไร่เป็นช้างป่านะฮะอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ค่ะ อืม
คือมันบาดเจ็บคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเอามาดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้มันกินนะฮะแล้วก็หลังจากมันหายดีเอามันก็หนีออกมาซะอย่างนั้นไม่รู้มันคิดถึงป่าหรือเปล่าอยากเข้าป่ามันก็เลยหนีออกมาจากศูนย์นะช่วงค่ำของเมื่อวานนี้สิบหกมิถุนายนครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองเครือหวายแล้วก็จิตอาสาชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าตราดต้องระดมกำลังกว่าสามสิบนายครับนี่ขี่รถจักรยานยนต์คุ้มกันมันค่อยๆไล่ต้อนตามประกบพลายหงทองคือมันเดินข้ามอำเภอเข้ามาในชุมชนแล้วฝั่งนั้นมันเป็นบ้านคนแล้วเป็นถนนใหญ่นะเดี๋ยวรถชนเข้าอันนี้มันเดินมาอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบอนนะอยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเดินไปเดินไปนะฮะ
ค่ะ
เดินตามถนนใหญ่เจ้าหน้าที่ก็ประคับประคองเพราะว่าเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวหมามันจะเห่าเดี๋ยวมันจะเตลิดเปิดเปิงนะฮะแล้วก็ยังเข้าไปในพื้นที่นะฮะเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านชื่อว่าบ้านเสือดาวในหมู่สี่ตำบลหนองบอนผ่านไปหลายพื้นที่ครับเข้าไปในชุมชนประชาชนก็แตกตื่นตกใจนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำร้ายใครระหว่างทางแหมพอมันเดินไปมันได้กลิ่นกล้วยกลิ่นขนุนมันก็แวะกินแต่ว่ามันไปล้มทำลายต้นทุเรียนของสวนชาวบ้านริมทางไปด้วยนะฮะอยู่ข้างๆโรงเรียนบ้านช้างทูนนะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังตามประกบไม่ให้ทำร้ายชาวบ้านนะฮะไม่ให้เข้าใกล้บ้านของประชาชนนะฮะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแวะกินกล้วยบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ทางด้านของคุณวิวัฒน์เล็กวงนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วชุดที่สิบห้าบอกว่าแม้ว่าพลายหงทองจะมีอาการบาดเจ็บแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังมันต่อนะฮะเพราะว่ามันยังคงเดินใกล้บ้านคนใกล้โรงเรียนตอนนี้ยังคงเดินอยู่นะฮะเขาก็ยังที่จะต้อนๆมันกลับเข้าศูนย์เพราะมันยังไม่หายดีแต่ก็ฝากประชาชนนะถ้าพบเห็นต้องรีบแจ้งมันด้วยไม่ทราบว่าตอนนี้มันเดินเข้าไปยังพื้นที่ป่าเป็นบ้านของมันหรือยังนะฮะมันอาจจะคิดถึงบ้านก็เลยออกมาจากศูนย์แล้วก็ต้องการจะเดินกลับเข้าป่าแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือคนช้างป่าเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับมันต้องอยู่คู่กันอยู่แล้ว
อืม
แล้วช้างป่ามากินอาหารในชุมชนแบบนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนว่าอาหารในธรรมชาติอาจจะไม่เพียงพอหรือไม่